You explore ความกลัว แล้วก็ผ่านไปได้ยังไง ความฝันฝันร้ายหรือว่าการตื่นการนอน การอยู่ในห้วงเวลาห้วงภวังค์นั้นๆ ถ้าเราไม่ เผชิญหน้ากับความกลัวโอว่าเราก็ไม่สามารถเรียนรู้อะไร ได้
จะทำงานเกี่ยวกับเป็นสีสังคโลกค่ะคล้ายๆว่าเทความเป็นตัวเราออกมาผ่านทางสีอย่างเดียว แล้วปล่อยให้เทคนิคมันเป็นเทคนิคธรรมชาติ เพื่อที่จะบ่งบอกเหมือนแบบสภาวะข้างในเลยคิดว่าโอเคเดี๋ยวเราจะทุบงานเราเนี่ยแหละ เราจะทุบงานเราที่เราเขียนเองกับมือ งานเนี่ยพูดถึงความแบบปลดปล่อยทางด้าน ความงามอะไรบางอย่างออกมา คือปลดปล่อยความคิดของศิลปินบางอย่าง
ใช้ภาพ portrait ของตัวเองเป็นแบบ เล่นประเด็นเกี่ยวกับแนวคิดเรื่องของการมีอยู่ แล้วก็การเป็นอิสระ เราก็แค่ทำสิ่งที่เราต้องการที่จะเป็นอิสระ เกิดมาเพื่อแสวงหาเสรีภาพอยู่แล้วแต่ถ้าเราอยู่ภายใต้กฎอะไรพวกนี้เราไม่สามารถจะหาความหมายชีวิตของตัวเองได้
ผมก็เลยหลีกเลี่ยงที่จะ มีความคิดที่ซับซ้อน ผมเพียงแค่อยากจะทำงานศิลปะโดยที่ให้เรารู้สึกสบายใจอะฮะผมก็เลย เริ่มจับเริ่มทำเกี่ยวกับเรื่องราวของ abstract ของตัวเองขึ้นมาโดยที่ไม่ต้องมีความรู้ไม่ต้องมีกฎเกณฑ์อะไรคือเราอยากจะศึกษาเราอยากจะใส่อะไรก็ให้มันออกมาจากด้านในอะมันเหมือนเป็นการตีลังกากลับเข้ามาด้านในของตัวเองในช่วงนี้
ผมรู้สึกว่าเอสเปรสโซ่มันข้น มันช็อตเดียวอยู่ มันเข้ม แล้วในชุดนี้มันเป็นเหมือนกับเป็นเอสเปรสโซ่ thinking อ่ะ แต่เป็น abstract เอสเปรสโซ่ แล้วเพราะว่าการทำงานในชุดนี้ทำให้ดีเนี่ยมันต้องละวางความคาดหวัง